สวัสดีค่ะ ช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ วันนี้ก็อยู่กับเกม Black Desert นะคะ เกี่ยวกับประกาศแจ้งเกี่ยวกับการรีเซ็ตและการเปลี่ยนชื่อซ้ำจากการดำเนินการ Crossplay นะคะ หรือว่าการรวมเซิร์ฟระหว่างเซิร์ฟไทยกับเซิร์ฟ SEA นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะว่า ถ้าเราต้องการจะตั้งค่าเกมเนี่ย เราจะแบบเราเอาอันเดิมไปใช้ได้ไหมนะคะ แล้วก็ย้ำเตือนอีกครั้งหนึ่งว่าอย่าลืมโหลด เรียกขออนุญาตเรียกว่าเซิร์ฟ Crossplay ละกันเนอะจะได้ไม่งง อย่าลืมไปโหลดของเซิร์ฟ Crossplay ด้วยนะคะ เพราะเดี๋ยวหลังวันที่ 6 เนี่ย เราจะไม่สามารถเข้าของเซิร์ฟไทยได้แล้วนะ แต่ทุกอย่างคือมันเหมือนเดิมเนาะ แต่เหมือนเขาเปลี่ยนแบบ client เหมือนเปลี่ยนทางเข้าเรียกว่าขออนุญาตเรียกว่าประตูทางเข้าของเกมละกันเนาะ เปลี่ยนประตูทางเข้าของเกมเป็นอันใหม่เท่านั้นเองนะคะ ก็คือต้องโหลดมารอเลยประมาณสัก 60 กิก แต่ถ้าใครจะรอหลังวันนั้นก็ได้ ซึ่งใครเล่นใน Steam นะคะ อันนี้ก็ต้องรอโหลดหลังวันที่ 6 กันยายนนะคะ โอเคมาดู ใครที่เกียจอ่านก็มานั่งฟังแม่บ้านสรุปย่อให้ได้นะคะ อ่ะก็คือการรีเซ็ตคอนเทนต์และการตั้งค่าภายในเกมบางส่วนนะคะ ก็มันจะมีการอัปเดตรายละเอียดที่เปลี่ยนแปลงนอกเหนือจากคอนเทนต์และการตั้งค่าที่แจ้งไว้ผ่านทางด้านล่างนี้ด้วย ก็เลยขอแนะนำให้ทำการบันทึกเกมและการตั้งค่า UI ที่กำลังใช้งานไว้อยู่ ซึ่งกด ESC ขึ้นมานะคะ แล้วก็ไปตรงตั้งค่านะคะ แล้วก็ไปที่คลังตั้งค่านะ แล้วก็นี่เลยมันจะมีหน้าตาแบบประมาณนี้นะคะ ก็คือจะมีการ ให้เราสามารถบันทึกได้ด้วยตัวเองว่าเราจะอัปโหลด หรือเราจะดาวน์โหลด เราก็ต้องกดอัปโหลดก่อนนะคะ เพื่อเป็นการเก็บการตั้งค่าของเราไว้บางส่วน ก็คือจะเป็นพวก UI ต่างๆ บันทึกหน้าต่างสนทนารูปแบบต่างๆ อะไรประมาณนี้นะคะ เบื้องต้นเนาะ ก็ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งก็คือกด ESC ตั้งค่า คลังตั้งค่า บันทึกด้วยตัวเอง แล้วก็อัปโหลดนะคะ เสร็จแล้วก็คือเมื่อเราเข้าเกม เมื่อเราเข้าประตูเกมอันใหม่นะคะ หรือว่าเข้าเซิร์ฟ Crossplay แล้วนะคะ ให้เราก็เข้าเหมือนเดิมเลย แต่ละเพียงแค่กดดาวน์โหลดขึ้นมาเท่านั้นเองเนาะ ก็คือดาวน์โหลดUI ต่างๆ ที่เราเซฟเก็บไว้ในเซิร์ฟไทยเนี่ยเอาไปใช้ได้เลยนะคะ จะได้ไม่ต้องตั้งค่าใหม่เนาะ อ่ะ ทีนี้เขาเขียนรายการไว้ด้วยนะคะ ว่ารายการที่จะคงเดิมเมื่อเรากดบันทึกคลังตั้งค่านะคะ ก็คือจะมีเรียบเรียงเรื่อง UI ตำแหน่ง UI การเปิดปิด UI นะคะ ตัวเลือกเกม นางฟ้า สัตว์เลี้ยง สล็อตทักษะ ล็อกทักษะพาหนะ ทักษะนะคะ แล้วก็ชื่อเล่นคนงาน แล้วก็ช่องกระเป๋า การล็อกไอเทม การจัดเรียงอัตโนมัติต่างๆ ตั้งค่าช่องแชท preset วัตถุโบราณ เตือนเวลาบอส สติกเกอร์สำหรับจดบันทึก keyword ท่าทางคำสั่ง การกรองคำ คีย์ลัดโหมดเรียบง่าย ตั้งค่าเมนูวงกลมโหมดจอยสติ๊กนะคะ แล้วก็จะบันทึกงานของคนงานให้ด้วย การตั้งค่าภาพประจำตัวในหน้าจอสิ้นสุดการเชื่อมต่อนะคะ อันนี้เขาบอกว่าเขาแนะนำให้เราไป หน้าจออ่ะก็คือควรจะบันทึกภาพไปที่งานเดิมในโฟลเดอร์ My Document Black Desert Face Texture นะคะ แล้วนำไปเปลี่ยนเป็นชื่อไฟล์หลังมีการอัปเดต Crossplay เนาะ ประมาณนี้ไม่งงใช่ไหมหวังว่าจะไม่งง <laughs> โอเค แล้วก็เรื่องของกิลนะคะ สงครามฐานและครอบครอง ก็จะมีการเริ่มสงครามฐานใหม่วันที่ 17 กันยายน 2566 นะคะ เขาต้องเลื่อนเนี่ย เพราะว่าจะมีการปรับปรุงสงครามฐานใหม่ภายในวันที่ 13 กันยายนนะคะ ก็เลยปรับให้เริ่มต้นสงครามเนี่ยวันที่ 17 กันยายนเลยเนาะ ก็จะเหงาๆหน่อยเนาะ ก็หลังจากวันที่ 6 ก็จะแบบไม่มีสงครามนะคะ ก็จะไม่มีวอลแหละ อ่ะ ง่ายๆเลยนะ ก็จะเงียบไปสักพักหนึ่งนะคะ โอเค ก็ การสมัครเข้ากิลนู่นนี่นั่นนะคะ ตึ๊ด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 อ่ะ แล้วก็บอกว่าอื่นๆนะคะ อื่นๆก็คืออันดับซีซั่นการแข่งขันโอมูลอ่ะ ข้อมูลอันดับประตูโซลาเร นอกจากนี้จะมีการบันทึกเวลาภายในเกม เช่น บันทึกการกวาดล้างศาลาสีดำก็อาจมีการรีเซ็ตหรือนับใหม่เช่นกัน เงินภายในเกมนะใครซื้อตลาดซื้อขายไว้นั่นนู่นนี่นะคะ ก็จะโดนรีเซ็ตทั้งหมดเนาะ โดยที่จะคืนเงินให้วันที่ 6 กันยายนนะคะ คือทุกอย่างวันที่ 6 เนี่ยจะโดนรีเซ็ตใหม่หมดเลยประมาณนั้นนะคะ แต่อย่างที่บอกคือยังไม่รู้เหมือนกันว่าราคาของอ่ะมันจะยังไงนะคะ คืออันนี้ยังตอบไม่ได้จริงๆ ก็รอดูกันทีเดียวเลยแล้วกันเนาะ ต่อไปนะคะ เรื่องที่หลายๆคนอยากรู้มากที่สุดก็คือการจัดการชื่อซ้ำนะคะ เขาได้ออกนโยบายมาให้เรียบร้อยแล้ว ซึ่งแม่บ้านอ่านไปแล้วล่ะคร่าวๆ ซึ่งแม่บ้านว่าโอเคมากๆนะคะ กับการจัดการแบบนี้อ่ะ ก็คือเขาจะมีการเปลี่ยนชื่อนะคะ โดยการตรวจสอบ2บัญชีนะคะอ่ะถ้าสมมุติว่ามีชื่อเหมือนกัน เขาก็จะดูเวลาล็อกอินครั้งสุดท้ายของ2บัญชีนั้นนะคะ โดย จะนับโดยที่จะแบ่งเป็นประมาณนี้นะคะ ก็คือ บัญชีที่จะถือว่า Active อยู่เนี่ยจะนับ วันที่ 6 กันยายนนะคะ โดยล็อกอินครั้งสุดท้ายภายใน 30 วัน โดยนับจากวันที่ 6 กันยายนเป็นเกณฑ์ ส่วนบัญชีที่จะไม่ถือว่า Active หรือไม่มีการเคลื่อนไหวนะคะ ก็คือไม่เคยล็อกอินอ่ะหลังจากวันที่ 6 กันยายนอะไรประมาณนี้อ่ะเนาะซึ่งสำหรับกิลนะคะ หากมีสมาชิกกิลล็อกอินครั้งสุดท้ายภายใน 30 วันนับตั้งแต่วันที่ 6 กันยายนจะถือว่าเป็นกิลที่มีความเคลื่อนไหวนะ แต่ถ้ากิลคุณไม่เคยมีใคร on เลยหลังจากวันที่ 6 เนี่ยก็ถือว่าเป็นกิลที่ไม่ active เนาะ โอเค อ่ะ ทีนี้เขาบอกว่าเขาจะนับวันที่ 6 กันยายนเป็นเกณฑ์นะคะ โดย บัญชีเนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยในกรณีที่ชื่อตัวละครเหมือนกันนะคะแม้ว่าเวลาล็อกอินครั้งสองสุดท้ายของตระกูลจะเป็นภายใน30วันแต่หากบันทึกการล็อกอินครั้งล่าสุด ที่ซ้ำกันนั้นเกิน30วันจะถูกนับเป็นบัญชีที่ไม่มีการเคลื่อนไหวนะคะ อ่ะเดี๋ยวไปดูตัวอย่างแล้วกันเดี๋ยวฟังแบบนี้เดี๋ยวจะงงมากอ่ะต่อไปตัวอย่างนะคะก็คือ เวลาล็อกอินของ GM Heidel ในเซิร์ฟเวอร์ C นะคะคือวันที่30สิงหาคม2566ส่วนอีกคนนึงก็ชื่อ GM Heidel เหมือนกันในเซิร์ฟเวอร์ไทยนะคะเคยล็อกอินครั้งสุดท้ายวันที่12พฤษภาคม2566อย่างนี้ก็คือจะ ต้องบอกว่า GM Heidel จากเซิร์ฟ C จะถือว่าได้ผลประโยชน์ไปเพราะว่าเขาล็อกอินครั้งสุดท้ายวันที่30สิงหาแต่อีกคนนึงอ่ะหยุดล็อกอินไปแล้วตั้งแต่12พฤษภานะคะเพราะฉะนั้นคนที่GM Heidel จากเซิร์ฟไทยจะโดนนับเป็นบัญชีที่ไม่ active หรือไม่เคลื่อนไหวและจะถูกเปลี่ยนชื่อเป็นชื่อชั่วคราวนะคะ ต่อไปอีกกรณีหนึ่ง ก็คือตัวละครของ GM อาลูสตินนะคะในเซิร์ฟเวอร์ C และเซิร์ฟเวอร์ไทยอ่ะ GM ของอาลูสตินเนี่ยล็อกอินครั้งสุดท้ายวันที่1กันยายน2566โดยที่เราก็มาล็อกอินอีกครั้งหนึ่งเนี่ยวันที่1เมษายน2566นะคะ แต่ทีเนี้ย GM อาลูสตินจากเซิร์ฟไทยเนี่ยล็อกอินครั้งสุดท้ายวันที่16สิงหาคมโดยที่ไม่เคยกลับมาล็อกอินอีกเลยนะคะซึ่งมันก็เลยเกิน30วันนั่นเอง อ่ะ ทีนี้เขาบอกว่าในกรณีนี้เนี่ย เขาจะถือว่า GM อาลูสตินเนี่ยเป็น คนที่ active นะคะเพราะว่าล็อกอินครั้งสุดท้ายเนี่ยวันที่16สิงหาคมซึ่งมันต้องบอกว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเป็นวันที่อัปเดตกว่าของอีกคนนึงเพราะอีกคนนึงคือ1เมษายนเนาะอันนี้แม่บ้านว่าไม่รู้เขาเขียนผิดหรือเปล่าตรงเนี้ยเพราะว่ามันเป็น1กันยากับ1เมษาแต่เอาเป็นว่าคนที่ล็อกอินล่าสุดอะจะถือว่า active อ่ะอันนี้กรณีเนี้ยก็เลยให้ GM อารูสตินเซิร์ฟ C ถูกเปลี่ยนชื่อไปนะคะเพราะถือว่าเกิน30วันแล้วแล้วก็ไม่เคลื่อนไหวด้วยก็เลยถูกเปลี่ยนชื่อชั่วคราวนะคะ ทีนี้หากทั้งสองบัญชีเนี่ยเป็น ทั้งสองบัญชีหรือว่าทั้งกิลสองคนนี้เป็นสถานะที่ไม่ ที่มีความเคลื่อนไหวทั้งคู่ก็จะพิจารณาตามเวลาที่ตั้งชื่อในแต่ละเซิร์ฟนะคะ ก็คือใครตั้งก่อน ได้ก่อนนั่นเองอะไรประมาณนี้ ในกรณีนี้หากมีการบันทึกเปลี่ยนชื่อจะใช้เกณฑ์ตามวันที่เปลี่ยนแต่หากไม่มีบันทึกการเปลี่ยนชื่อก็จะใช้เกณฑ์ตามวันที่ตั้งชื่อ ก็คือใครเปลี่ยนชื่อก็จะนับวันที่เปลี่ยนนะแต่ถ้าใครไม่เคยเปลี่ยนเลยก็นับวันที่ตั้งชื่ออันนี้ครั้งแรกอ่ะมาดูตัวอย่างกันก็คือ GM Future นะคะในเซิร์ฟเวอร์ C ตั้งชื่อวันที่5กุมภาพันธ์ 2563 แต่ GM Future ในเซิร์ฟไทยตั้งชื่อนี้ตั้งแต่วันที่ 2 ธันวาคม 2561 อันนี้ก็คือจะถือว่า GM Future ในเซิร์ฟเวอร์ SEA จะโดนเปลี่ยนชื่อนะคะ ส่วนคนที่อยู่ในเซิร์ฟไทยคือตั้งก่อนไง ตั้งแต่ปี 61 แล้วอะฉะนั้นคุณก็จะไม่โดนเปลี่ยนนะคะ อ่ะ อันนี้ก็คือกรณีอย่างที่ถ้าเกิดทั้งคู่ยัง active ทั้งคู่ยัง on ทั้งคู่เลยนะคะ ก็คือแบบ on ทุกวันเหมือนกันเลยนะ โอเค ต่อไปนะคะก็คือการเปลี่ยนเป็นชื่อชั่วคราวและการมอบใบเปลี่ยนชื่อนะ ตามเกณฑ์วิธีการเปลี่ยนชื่อเนี่ยจะมีการเพิ่มตัวอักษรพิเศษเข้าไปก็คือเขาจะวงเล็บสมมุติว่าชื่อ แม่บ้านติดเกมเขาก็จะ slash ต้องบอกว่าอะไรนะ underscore Asia เข้าไปข้างหลังนะคะ หลังวันที่ 6 กันยายน หลังปิดปรับปรุงเซิร์ฟแล้วก็จะมอบใบเปลี่ยนชื่อให้กับคนนั้นด้วยนะคะ เพื่อให้เอาไปเปลี่ยนชื่อเอาเองนะคะอ่ะแต่ถ้าหากชื่อมันยาวเกินกว่าระบบเนี่ย ก็จะโดนย่อเป็น underscore as เฉยๆเนาะโอเค อ่ะมีการระงับการใช้งานหรือการขายใบเปลี่ยนชื่อ โอเค คือเขาจะมีการระงับการใช้งานและขายใบเปลี่ยนชื่อนะคะ ช่วงนี้เพื่อป้องกันการตั้งชื่อเพิ่มซ้ำเนาะ เพราะเขาจะต้องตรวจสอบก่อนนะคะ ช่วงนี้ก็เลยจะงดขายใบเปลี่ยนชื่อชั่วคราวนะคะ ตั้งแต่วันที่ 30 สิงหาถึงวันที่ 6 กันยายนนะคะ ก็คือจะมีการไม่ขายใบเปลี่ยนชื่อตระกูล ใบเปลี่ยนชื่อตัวละคร ใบแลกเปลี่ยนชื่อตระกูลในตัวละคร ใบเปลี่ยนชื่อกิลด์สำหรับหัวหน้ากิลด์แล้วก็ใบเปลี่ยนชื่อตัวละคร 7 วันนะคะ ช่วงนี้ก็คือจะงดจำหน่ายก่อนนะ เพื่อป้องกันการงงก็คือเดี๋ยวอาทิตย์เนี้ยง่ายเลยภายในอาทิตย์เนี้ยเขากำลังตรวจสอบอยู่นะคะ เรื่องชื่อเนาะโอเค ก็ประมาณนี้นะคะ ตามที่แม่บ้านสรุปให้ฟังเลย ก็หวังว่าจะไม่งงนะ <laughs> แต่ถ้ายังงงอยู่อ่ะถ้าใครยังงงอยู่ก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะคะ หรือทักมาสอบถามก็ได้นะคะ โอเคแม่บ้านก็พยายามจะย่อแล้วก็พยายามจะอธิบายให้เข้าใจกันง่ายๆสุดๆแล้วนะคะ แต่ว่าถ้ามันยังงงจริงๆ อันนี้ไม่ว่ากันนะ เพราะว่ารายละเอียดมันค่อนข้างเยอะจริง ๆนะคะ โอเค ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้ายังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่บ้านเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆเอาไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่บ้านเนาะสำหรับวันนี้ก็ต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่เด้อบ๊ายบาย